กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน480 บาทนะเกม Mahjong Ways2 นะมาไปที่ bet 5 บาทกันเลยดีกว่า5 บาท5 บาทมา แหมพหนุ่มพระยอดชายแหมมือสั่นนี่คุณในบ้านผมหนาวมากเลยนะโอ้โห ปั่นสล็อตกูจะหนาวด้วยไหมเนี่ยเฮียลูดกูจนหนาวลูดกูจนหนาวเฮีย5 ขีด สวย2 กลมโอ้โห2 กลมกับ5 ขีดเอา5 กลมเมื่อกี้ เสียดาย ได้5 ขีดมานึกว่าจะไหลโอ้5 กลมดู5 กลมกับ2 กลมสวยยังวะ มา ยังลุ้นกันต่อนะยังลุ้นโอ้ยเหลืองๆทองๆนะ แม่ เฮ้ย นึกว่าจะแตกขออีกฟองหนึ่งเนี่ยมายังอยู่กันในเกมยังอยู่กันยัง โอ้ยยังเหงายาวเรียบร้อย5 ขีด5 กลมมาด้วยหรือเปล่าโอ้ย5 กลมไม่มานะมา5 ขีดแทนมาทำควยเลยก็ไม่รู้ โอ้โหมา โอ้โหไม่แตกโอ้โหใช่ ไม่ไหลเลยว่ะไม่ไหลโอ้ยขออีกฟองหนึ่งขออีกฟองหนึ่งขอเลยอีกฟองหนึ่งละขออีกฟองหนึ่งได้ไหม เฮ้ยอีกฟองหนึ่ง วายคู่อย่างนี้วายคู่อย่างนี้ขออีกฟองหนึ่ง โอ้โหขออีกฟองหนึ่งแม่กันบนยอดใจโอ้โห มา แตกอยู่ว่าไม่ได้ โอ้โห ไปพ่อหนุ่ม พ่อยอดชายโอ้โห แต่เสียดายเมื่อกี้แตกแล้วก็มา2 ฟองแล้วอะน่าจะมาอีกสักฟองหนึ่งอะ มา โอ้มาเร็วมาห้า มาไหลห้าวายไปสามช่องแรก3 ช่องแรกไม่มาโอ้โหเสียดายน่าจะไหลไปอีก3 ช่องแรกมาที่ไหลไปอีกลุ้น4 ฟองเลยฮะ โอ้โหโอ้โหเฮียกูพูดดูโลภนะไอสัตว์พอเข้าฟรีมาเกลือให้กูเนี่ยนะมึงนะโอ้โห มาเหงาไปแล้ว2 ไม้ไม้นี้ไม่เหงา2 ขีดไหลไป2 ขีดโอ้โหเยอะจังวายคู่วาย3 ตัว สี่เหลี่ยม นึกว่าสี่เหลี่ยมจะไหล โอ้โหวาย3 ตัว เอาอยู่มาอยู่ว่าไม่ได้ นึกว่าจะเหงาวายคู่ วายคู่อย่างงี้วายคู่อีกรอบ วายคู่อีกรอบแล้วก็วายคู่ไหม2 ขีด2 ขีดช่องแรก2 ขีดช่องแรกไม่มาโอ้ยแต่มาอยู่แต่อยู่โอ้โหนึกว่าจะเหงา โอ้เข้าฟรีเกมเหงามากนี่คิดไม่หายเลยนะ มา2 กลม2 กลมอย่างนี้ โอ้โห ไม่ไหลจริงอยู่วะ แตกให้ขนาดนั้นไม่ไหลเฉยเลย ไม่ไหลเฉยเลยอะไรต่อวะเนี่ย โอ้โหไม่มี มา2รอบ เหลืออีก เฮ้ยมา2รอบมือวายคู่ เขียวไอ้เขียว5ขีด5ขีด5กลม5กลมมีไหม5กลมโอ้โหไม่มีดู5ขีด โอ้เสียดาย มา รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายวายคู่รอบสุดท้ายวายคู่5 5ช่องแรก5อะไรวะโอ้โห เกาหัวเลยกูแตกอยู่เสียดายดูเสียดาย5ขีดกับ5กลมนะเสียดายมากเลยโอ้โหช่องแรก ไม่มาให้วะโอ้โหไปที่เบ็ด20ดีกว่า 1,200 1,260มา โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะโอ้ยว่าไม่ได้ อีกฟองนึงอีกฟองนึง โอ้โหถอนหายใจโอ้ยกั้นหายใจลุ้นนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห2ขีดไหลไป5ขีดไม่มีดูภาษาจีนสีเขียวโอ้โห มา5โอ้โห วายคู่ภาษาจีน ภาษาจีน2สีช่องแรกไม่มาวะมาดันมาภาษาจีนสีแดงเฉยเลย โอ้โหมา ขออีกสัก2ฟองไหมเป็น4ฟองได้ไหม มาจองลูกรัก ไหลอยู่3กลม3กลมมีหรือเปล่า3กลม3กลมไม่มีนะโอ้โหอดเมาแล้วกูวันนี้ ไป5 5ขอ5มาทำไม5กลมทำไมมา5ขีดโอ้โห โอ้โหไอ้ชาย ไป ยังอยู่นะยังอยู่เรายังมีกำไรอยู่นะโอ้โหแต่มันจะลดลงเรื่อยๆว่ะ2ไหมไม่มีอีกโอ้โห ไอ้ชาย ไอ้ชายเอ้ยชายแตกไป2ขีดแตกไป5สี่เหลี่ยมไม่มีสักตัวโอ้โหสภาพ โอ้ รูดเอาเลยเฮ้ยขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งได้ไหม3 3ก็ไม่มี2ก็ไม่ได้โอ้โห สี่เหลี่ยมมา เอาไอ้ไม่ไหล โอ้โหเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้ลุ้นอีกเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห มาทีเดียว3ตัวอย่างนี้เลย ไอ้ห่าต้องมาให้ลุ้นโอ้โหมา2ตัวแล้วมาให้ลุ้นทีละตัวไอ้ห่า โอ้ยโอ้ เอาไม้แรกเกลือไม้2เกลือใจเย็นไม้3โอ้ยเดี๋ยว โอ้แตกมาก2กลม2กลมไหลไป3 3 3 3ช่องแรก เสียดาย3ช่องแรกว่ะโอ้โห มา3รอบ อะไรวะเนี่ยมีไหมไม่มีอีกโอ้โหเดี๋ยว สองรอบสุดท้าย วายอุ้ยวายคู่วายคู่อย่างนี้5 ขีด5 ขีด5 ขีดช่องแรก5 ขีดมีไหม2 กลม อะไรวะเฮ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหลมาอย่างนี้ เอาโอ้โหเหี้ย250โอ้โห เอ้ย อะไรวะ5 ขีด5 ขีดไหลไป3 2 5เรียบร้อยไหมมีอีกไหมโอ้โหไม่มีเดี๋ยวโอ้โหรอบสุดท้ายมา รอบสุดท้ายมา รอบสุดท้ายมา3 กลมไป3 กลมไป2 กลม2 กลมช่องแรก โอ้เสียดาย เอาอยู่มาอยู่ โอ้แต่เสียดายจังหวะมันน่าจะไหลมันไม่ไหลอ่ะ โอ้โห 1,400ว่ะ ไปต่อไหมวะ ต่อดีไหม คิดถูกคิดผิดนะ คิดถูกคิดผิดนะคิดถูกคิดผิดนะโอ้มา ภาษาจีน ไม่ไหลอีกแล้ว โอ้โห ไปไหลไปไหลไป2 ขีด โอ้โห600ไปพ่อหนุ่มไปพ่อหนุ่ม ไปพ่อหนุ่ม ไปพ่อหนุ่ม2 กลมไปสิพ่อหนุ่มโอ้โหไปสิพ่อหนุ่มภาษาจีนโอ้โห โอ้ไหลแบบนี้บ้าง900มาไปที่เบ็ด30กันเลยดีกว่า โอ้ โอ้เอาเรื่อง มา ไปถ้ามันลดเดี๋ยวนะว่ะเอางี้โอ้ปั่นขึ้นมาแล้วถ้ามันลดสัก200ไหมปั่นไปอีกสัก200ก็ได้ ถ้ามันลดเกิน200เราก็หยุดเลยดีกว่าน่าจะเสียมันเกิน เอาเรื่องไอสัตว์ โอ้มา มา 300 3,300นี่แหละ
没事，快点打噻。
โอ้โห เกือบนะเหี้ยเกือบ โอ้ให้กูนั่งลุ้นอยู่นั่นแหละหามาแต่แรกก็จบแล้ว หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม โอ้โหเอาเรื่องอยู่ว่าไม่ได้ โอ้แต่แย่ให้กูลุ้นเกินบางทีนะให้กูลุ้นเกิน